ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันกับช่องตลาดนัดวัวออนไลน์อีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเด้อพี่น้องครับผมสำหรับมื้อนี้ครับผมตลาดนัดวัวออนไลน์กับเบ้าหลุดพาพี่พาน้องมาสำรวจแล้วก็อัปเดตราคางัวกันอยู่ที่ตลาดนัดบ้านสมสนุกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อครับผมสำหรับพิกัดตลาดนี้กับบ้านสมสนุกตำบลหนองสิมอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้อง ตลาดเพิ่นก็จะเปิดทำการนะครับทุกวันพฤหัสและก็วันอาทิตย์นะครับเนาะครับผมมื้อนี้ก็เสาร์วันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคม 2567 ครับผมพี่น้องก็บรรยากาศในตลาดเด้อครับเด้อมื้อนี้ก็คึกคักคึกคืนครับผมนี่ครับนี่ครับผมมีงัวให้เบิ่งให้พี่ให้น้องได้เบิ่งหลายกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ครับผมนี่ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อครับผมเดี๋ยวมื้อนี้จะพาพี่น้องเริ่มเบิ่งงัวตัวแรกทางโซนด้านงัวงามไปเบิ่งน้ำกันเลยเด้อพี่น้องเด้อครับผมเดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งน้ำกันไปเลยครับผม ทางด้านนี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผมมื้อนี้มาเบิ่งงัวงามครับผมของหอยทองมีเอาคู่ใดก้อนครับมื้อนี้มี
เอาคู่นี้ก็ได้ครับเนี่ย
คู่แม่ลูกเนาะครับผมนี่พี่น้องเบิ่งคู่โค้มแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อครับผมสำหรับคู่นี้เนาะครับเนาะ นี่ครับอันนี้เป็นแม่ลูกลูกโตแม่เนาะ ครับผมนี่นะครับเด้อแม่ลูกลูกแม่ครับผมพี่น้อง นี่แหละครับโตแดงดีสีเข้มๆโตลูกเพิ่น นี่เด้อเอานี่ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมหามุมให้นะครับเนาะนี่ครับเอาไปยืนน้ำแม่ดูลูก นี่นะครับ นี่เด้อลูกได้7 เดือนแล้วครับ
ลูกก็นี่ก็ประมาณ7 เดือนครับ
ลูกได้7 เดือนเนาะครับผม
2 ล้านครับ
นี่นะครับเด้อลูก7 เดือนเป็น
2 ล้าน
ลูกวีโก้2 ล้านพนะพี่น้องYZ 243/1นะครับนี่ครับเรียมโตเพิ่นเม็ดสีเพิ่นนะครับเด้อนี่ครับกีบหูดำๆจังซี่ล่ะพี่น้องเอานี่ครับคอแข้งขาหน้าตา
แม่ท้อง3 เดือนนะครับ
นี่ครับเอาแม่นี่ท้อง3 เดือนพร้อม
ท้องกับซุปเปอร์แชมป์ครับ
ครับผม ท้องกับซุปเปอร์แชมป์พนะพี่น้องแม่ครับผม นี่ครับผสมตัวท้องไหมครับตัวนี้
ตรวจเรียบร้อยครับ
ตรวจท้องแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้ซื้อ2ได้3เด้อพี่น้องครับผมนี่ครับลูกวีโก้2 ล้าน YZ 243/1ครับผม นี่เด้อแม่กระท้องแล้วได้3 เดือนส่วนสูงแม่เท่าไหร่ครับ
เดือน150ครับ
ประมาณเบียดเบียด150เนาะครับผม นี่นะครับเด้อประมาณ150พนะพี่น้องส่วนสูงแม่เพิ่นเอาให้เบิ้งเรียมโตดีๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมโตแม่เพิ่นเอา นะครับ นี่เด้อผมหามุมเบิ้งให้นะครับนี่ครับแม่เพิ่นส่วนสูงประมาณ150โบดดีเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับขอแข้งขาหน้าตา นี่เด้อเครื่องดำกกหางใหญ่พี่น้องลูกเพิ่นก็เม็ดสีดีบ่ต้องห่วงเด้อครับคู่นี้คมนี่เอานี่แหละครับเอาซื้อ2ได้3คู่นี้เขาเปิดราคาอะไรไปไหนครับ 69,000 บาทพะนะพี่น้องอ่ะคู่แม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกลูกแม่ครับผมซื้อ2ได้3ครับผมคู่นี้เอา69,000 บาทพะนะเอาครับนี่แหละเอาให้เบิ้งรอบตัวครับผม นี่เด้อเอาบัตรที่นี่เป็นแม่ อันนี้แม่ท้องบ่ครับเนี่ย
แม่สาวท้องครับ
อันนี้แม่สาวท้องเด้อพี่น้องเด้อเอา
6 เดือนครับ
นี่ครับท้องแล้วได้6 เดือนพะนะพี่น้องแม่นี่เดี๋ยวหาเบิ้งมุมสีดีๆให้พี่น้อง แม่นี่ท้องได้6 เดือนเด้อครับผม นี่ครับหัวโล้นๆจังซี่แหละพี่น้องเอาส่วน แม่เป็นสาย CY ครับผมท้องก็พอได้ครับ
ท้องครับไปจงอางไฟครับ
ท้องกับจงอางไฟครับผม6 เดือนแล้วเนาะ
6 เดือนครับ
ครับผมนี่เด้อครับเด้อพี่น้องท้องกับจงอางไฟได้6 เดือนพอนะพี่น้องเอานี่ครับแม่เป็นสาย CY เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้กกหางใหญ่ๆครับผมเครื่องดำๆเลยล่ะพี่น้อง นี่ครับโตยางใหญ่ครับนี่เอา นี่นี่ครับ ท้องแรกนมเริ่มย่วยลงแล้วเนาะครับผมเอานี่เด้อพี่น้องนี่ครับเบื้องโตฟังนี่สีจะได้เข้มๆนี่ครับเอานี่เด้อส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
เบียด150ครับ
เบียด150คือกันเนาะนอกตั้งดีเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับผมอ่างใหญ่ครับผมน้ำไตดีคอแข้งขาเพิ่นงัวบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ อ้าวนี่ครับเป็นแม่สาวท้องแรกพี่น้องหัวโล้นๆนี่ครับตัวนี้เขาเปิดราคาไว้หลายปานใดครับ 85,000 บาทพะนะพี่น้องเอานี่เด้อครับผมราคา 85,000 บาทราคานี่ต่อรองได้เนาะครับเนาะ นี่ครับต่อรองได้พะนะพี่น้องเอามื้อนี้ห้อยทองมีเพิ่นมีแต่ของงามๆมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อครับเด้อครับผมเอา
ของงาม
ครับผมเดี๋ยวเบิ่งคู่นี้อีกจักรอบนึงคู่ยืนคู่กันเหรอพี่น้องผมเห็นเบิ่งอีกรอบหนึ่งมุมนี่ครับผมคู่นี้69,000เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเมื่อกี้ตัวเพิ่นบ่ได้ยืนคู่กันปานใดเด้อพี่น้องให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง นี่ครับมีอยู่นี่2นี่ครับเนาะคู่หนึ่งนะครับเนาะกับแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเอานี่ครับให้เบิ่งสีดีๆ เอานี่แหละครับ ตัวนี้ 85,000ครับผมอันนี้ 69,000ราคาต่อรองได้เอาครับผมเอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับ
087ครับ
087
866
866
4741ครับ
4741ครับผมหอยทองมีนะครับเนาะครับผมอ่ะมันหมานนะครับเด้อครับผมครับเอาเดี๋ยวผมพาขยับมาด้านนี้ครับผมพี่น้อง อ่ะเขามาด้านไหนบัดที่นี่ครับผมสวัสดีครับ ครับผมทางนี้เป็นจังไหนน้อครับอันนี้ของผู้ใดเนาะครับของ อันนี้ของพ่อบ่ครับ
แม่นครับ
ตัวนี้แม่นบ่
แม่น
อันนี้เป็น
ท้อง7 เดือนกว่าแล้ว
อันนี้ท้อง7 เดือนครับผม ท้องกับอาปาเช่ครับผมพี่น้องเอานี่เด้อแม่นี่ท้องได้7 เดือนพะนะพี่น้องเอานี่เด้อครับผมลำโตยาวใหญ่ดีเด้อพี่น้องเด้อกกหางใหญ่เครื่องนี่ครับดำๆจังซี่ล่ะ7 เดือนแล้วพะนะท้องที่ไหนครับท้องแรกบ่
แรกครับ
ท้องแรกได้เนาะสาวท้องแรกพี่น้องเอาส่วนสูงเท่าไหร่ครับนี่
150กว่าอยู่ดิ
ประมาณ150บวกๆเนาะครับผมเอานี่เด้อครับเด้อ นี่แหละครับตัวนี้เขาเปิดราคาไว้ไหนไปเลยครับ
40,000ครับ
40,000 บาทแม่สาวท้องแรกท้องกับอาปาเช่เด้อพี่น้องเด้อครับผมราคา 40,000 บาทครับผมสำหรับแม่นี่เอานี่แหละส่วนสูง
แม่ลูกกับห้อง40,000คือกัน
ครับผมส่วนสูงประมาณ150อันนี้เป็นแม่ลูก แม่ลูกลูกแม่เนาะ ครับผมอันนี้แม่ลูกลูกแม่พะนะพี่น้องเอานี่เด้อครับเด้ออ่างใหญ่เด้อครับเด้อแม่นี่ครับผมนี่ครับเอา
บานดี
ครับ ตัวลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกมันพอได้4 เดือนกว่านี่ละ
ลูกได้4 เดือนเดี๋ยวพาเบิ้งตัวลูกนำจักหน่อยพี่น้องอ่ะนี่ครับตัวลูกแม่ลูกลูกแม่นะครับเด้อลูกนี่เป็นลูกพ่อใดครับ
บ่หูคือกัน
ลูกพ่อบ่ชัดเจนเนาะแต่ว่ากะทรงโตลูกดีเด้อพี่น้องเด้ออ่ะนี่ครับแดงดีสีเข้มๆจังซี่แหละเอาตัวลูกเพิ่นอ่ะมุมนี้อาจจะบ่ได้อ่ะครับผมเดี๋ยวผมพาขยับเบิ้งนี่นะครับอ่ะแม่นี่อ่างยางใหญ่ครับผมอ่ะใหญ่หนานะครับเนาะแม่นี่ครับผมนี่ครับบดนี่แหละส่วนสูงก็น่าจะประมาณเท่าไหร่ครับ145บวกๆเนาะ
ที่หาบวกคนละ
ครับผมอ่ะนี่นะครับเด้อ
แค่หา
เอานี่แหละครับ
คนละ
เอาประมาณ147 148มีเห็นละพี่น้องสำหรับแม่นี่อ่ะตัวแม่เพิ่นอันนี้ท้องว่างเนาะครับ
ท้องว่าง
ท้องว่างคู่คมแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อเปิดราคาไว้หลายปานไหนครับ เปิดราคาไว้ที่ 40,000 บาทพะนะพี่น้องเอานี่เด้อครับเด้อแม่ลูกครับผมลูกแม่เอานี่เด้อครับแม่อ่างยางใหญ่ยางหนาเลยครับพี่น้อง 40,000 บาทคือกันพะนะครับผมอ่ะมีตัวใดอีกบ่ครับ
มีสำนีละ
มีครูนี่เนาะครับเนาะเอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ครับ 083
083
3516
3516
8844 8844
8 844 อ่ะ
ครับ หอยพงไปหน่อย
ครับผม หอยพงจากเปื่อยหน่อยพะนะพี่น้องนี่แหละครับเอามีแม่สาวแล้วก็คมแม่ลูกลูกแม่เด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะนี่ครับอ่ะครับผมสาวทองแรกนี่ 40,000 บาทให้เบิ้งอีกรอบหนึ่งชมด้านนี้น้ำเด้อพี่น้องอ่ะผมให้เบิ้งเหลี่ยมโตครับผมสองฟังอ่ะนี่ครับอ่ะนี่เด้อ 40,000 บาทครับผมอันนี้ก็แม่ลูกลูกตัวแม่ครับผมพี่น้องเอานี่แหละอันนี้ก็ 40,000 คือกันเอานี่ครับ อ่ะ ครับผม เอาอ่ะเดี๋ยวพามาเบื้องด้านนี้แบบที่นี่พี่น้องเอาครับผมขออนุญาตเด้อครับเด้อครับผมขายกันไหมเนาะครับนี่
ขาย
ครับผมเท่าใดแล้วครับนี่ว่าเท่าใด
ห้องไว้45,000
45,000อ๋อครับผมอันนี้ 45,000เนาะครับนี่นี่ครับแม่ลูกลูกตัวแม่พะนะพี่น้องอ่ะนี่แหละครับตัวลูกเพิ่นลูกเพิ่นกับว่ามัน420ได้แล้วบ่ส้นสูงเอานี่เด้อครับผมอ่ะนี่ครับตัวแม่เพิ่นอ่ะนี่ครับอ่ะ
ลูกตาเลดเฮ้ย
ครับผม อ่ะ
เขาว่าได้ใบมากเลย
อันนี้เป็นลูกพ่อใดวะครับ
ตาเลด
ลูกกาเลส KF68 เนาะครับผมมีใบบ่ครับ
ใบเขาว่าได้มาเขาเจ้าว่า
อ๋อ ครับ
ว่าลูกเดียว
อ่ะนี่ครับเอาเป็นลูก ลูกเจ้ากาเลตเด้อพี่น้องเด้อ KF68 ครับผมเบื้องหน้าตาเบื้องคอแข้งขาเพิ่นอ่ะนี่แหละครับเบื้องสีเม็ดสีดีทรงสีดีเด้อครับเด้อสำหรับตัวนี้ลูกเพิ่นอ่ะ
จักบ่จักคือกัน
ครับผม อันนี้ลูกได้จักเดือนครับอ่ะ
มันบ่เสียงหาเดียน
5 เดือนแม่ท้องว่างบ่
จักเขาบ่จักคือกัน
แม่ก็บ่แน่นอนเนาะครับเนาะ
ไปซื้อมา ไปซื้อรวมกันหลายตัว
เอานี่ครับนี่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อคู่นี้เปิดไว้หลายปานใดครับบัดนี้
45,000
45,000 บาทครับผมพี่น้องเอานี่แหละครับผู้ใดอยากจะได้พอมาจากโตครับ
ขายแล้วหมูนี่ก็ขายแล้ว
อ๋อหมูนี่ขายแล้วเหลือคมเดียวนี่บ่ ครับผมฝากเบอร์พี่น้องนะครับบัดนี้
089
089
577
577
3673
3673ครับผมพ่
บัวลี
อบัวรีเนาะครับเนาะนี่นะครับเด้อเอาพี่น้องครับผมกับเพิ่นกำลังเบิ่งกันอยู่ต่อกันน้ำพี่น้องเอาครับผมเดี๋ยวผมพาขยับมาด้านนี้บัดที่นี่ ครับผมทางนี้เพิ่นว่าขายแล้วพะนะพี่น้องผู้โซนด้านนี้เด้อพี่น้องเด้อครับผม ครับผม <laughs> ทางนี้ก็คุยโทรศัพท์อยู่คุณพ่อ <laughs> ครับผม เดี๋ยวจะพาเบิ้ง มื้อนี้พาเบิ้งจากโซนด้านงัวงามไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อครับผมกะมาขยับมาฟังทางด้านนี้ครับ เอา นี่ครับ ครับผม <laughs> เอาครับผมมาเบิ้งแม่สาวเนาะบัดที่นี่เนาะครับอันนี้แม่สาวบ่ครับหรือไหนแม่ลูกบ่
แม่ลูก
นี่ครับเอาคูโค้มแม่ลูกพะนะพี่น้อง นี่เด้อครับหัวโล้นๆนี่แหละเอาครับคูนี่แม่ลูกลูกตัว
ตัวแม่
แม่เนาะครับผมแม่ลูกลูกแม่ส่วนสูงแม่ประมาณเท่าไหร่พอ
ว่า140กว่า
ประมาณเบียดเบียด140เนาะ
140
ประมาณ140บวกบวกบวกอยู่ดอกพี่น้องเอานี่ครับ นี่เด้อครับเด้อแม่ลูกลูกตัวแม่ลูกได้จักมือและจักเดือนละครับนี่
ลูก2 อาทิตย์
2 อาทิตย์นี่พี่น้องเบิ่งตังแตกมาหย่าเลยลูก2 อาทิตย์ครับผม
2 อาทิตย์นี่ละ
เอา <laughs> เอาครับผม หลังแตกมาหย่าโตย่างดีเลยโตลูก
แม่นแล้วบ่กินน่ะ
เอานี่ครับเบิ้งโตลูกขึ้น นี่เด้อครับผมยืนยกดีครับผมเอาแม่เพิ่นกับหัวโล้นบดๆจังซี่เหรอพี่น้องเอาขอแข้งขาเพิ่นเด้อพี่น้องสีดีครับผมคู่นี้แม่ลูกลูกตัวแม่เปิดราคาไว้หลายปานใดครับ
33ครับ
33,000 บาทพะนะพี่น้องเอานี่เด้อครับเด้อแดงดีสีย่างเข้มเลยแหละเหลี่ยมดีพร้อมตัวแม่เพิ่นเอานี่ครับ33,000 บาทราคาต่อรองได้เนาะ
ครับ
ต่อรองได้พ่อได้มาจากตัวมันนี่
3นั่นตัวนึง
ตัวไหนอีกครับตัวนี้บ่เดี๋ยวนะครับเด้อเดี๋ยวผมพาไปเบิ้ง เดี๋ยวนะครับ
อ้างอยู่ป่านงูจงอางเชิงแม่มัน
แม่ แม่นี่บ่ครับเอานี่เด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้ก็แม่สาวเนาะ
แม่สาว
แม่สาวครับผมพี่น้องเอา บดจังซี่ล่ะตัวนี้นี่เด้อขอแข้งขาเพิ่นให้เบิ้งรอบเบิ้งส่วนตัวเบิ้งส่วนท้ายเอาครับผม นี่ครับเอาท้ายเพิ่น นี่เด้อกกหางครับผมเอาแม่นี่ส่วนสูงประมาณ140บวกได้เฮือนเนาะครับผมนี่เด้อแม่นี่เปิดไว้หลายปานใดพ่อ
27,000
27,000 บาทพะนะพี่น้องเอาแม่นี่ครับผมนี่เด้อ นี่ครับ27,000 บาทเบื้องหน้าตาครับผม นี่ครับคอแข้งขาเบื้องเม็ดสีเบื้องส่วนท้ายครับผม27,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับผมนี่ครับราคากับต่อรองเอาได้คือเก่านั่นแหละครับผมเอา นี่เด้อครับ เอา ครับเอามื้อนี้มีมาซะนี่เนาะ
ที่3ตัว
ครับผมเอาฝากเบอร์นะครับพ่อ ครับผม
081
081
873
873
2649
2649พ่อพรจากเชียงยืนเนาะ
พ่อพรเชียงยืน
ครับผมนี่เด้อครับเด้อพี่น้องเพิ่นจะมีง่วงงามๆมาให้เบิ่งทุกอาทิตย์แล้วครับผมครับผมมันๆครับพ่อมันๆครับ นี่เด้อผมขยับมาด้านนี้ครับผม ไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องกะเดี๋ยวพายางมึงไปเรื่อยๆ เอาขออนุญาตเด้อครับเด้อขายกันไปนอครับนี่
บอครับบอ
ว่าไรไปไหนล่ะครับตัวจังสี่
ว่า2,500ครับ
2,500อันนี้คือปลายเพิ่นเป็นบ่
ครับผม
เอานี่เด้อครับเด้อ112,000ครับผมพี่น้องเอา นี่ครับ 12,500 สายเนื้อสายขุนเด้อพี่น้องเด้อครับผม
เนี่ยก็สมครับนี่
นี่ครับโตเต็มดีแขนนั้นตั้นเนาะเหลี่ยมหนังเนื้อหนังไม่ต้องห่วงเลยล่ะพี่น้องเอานี่แหละครับ12,500 บาทราคาวาไว้ครับไอ้ได้มาจากโตมานี่
ได้มาสี่ตัวเหมือนเราครับวันนี้ตัวเดียวนะครับ
เหมือนเราบ่ว้าสายเนื้อไปไว้ตัวนี้
ม้วนเนื้อครับ
เอาครับผมเอาฝากเบอร์นะครับตัวนี้
088
088
965
965
9386
9386ครับผมห้อยได้จากทางไหนครับ
ห้อยสันห้อยสันครับผม
ห้อยสันเนาะครับเนาะครับผมเอานี่เด้อพี่น้องเด้อ112,000ครับผม12,500 บาทต่อรองกันเอาครับผมสำหรับตัวนี้เอานี่แหละครับส่วนสูงก็น่าจะประมาณ130บวกอยู่ดอกเอานี่เด้อครับผม นี่แหละ เดี๋ยวผมพาเดินดูไปฝั่งทางด้านนี้ครับผม ขออนุญาตเด้อครับเด้ออันนี้เป็นยังไงนอครับขายกันไปคุณพ่อ
ราคา35แล้วลูกห้องขายเปิดราคาไว้
บ่35ราคาว่าไว้35ครับผมเป็นแม่จังไงครับแม่นี่ แม่สาวหรือแม่แยก
สาวตัวลูก
แม่สาวเนาะนี่ครับเอาถามเพื่อความมั่นใจให้พี่น้องเอานี่นะครับเด้อส่วนสูงร้อยเท่าไหร่ครับร้อย
150อยู่ดอกกันว่า 145บ่แม่นมันข่อยถ้าข่อยก็สูง155
ประมาณ150 เนาะ ครับผม นี่นะครับเด้อพี่น้องเอา
อยากได้35
เอาเดี๋ยวนะครับเด้อ เอา ครับผม
พี่ไว้
ครับผม นี่ครับลูกเป็นลูกสาว CY 096พนะพี่น้องเอาส่วนสูงประมาณ150เอานี่เด้อครับเด้อบดนี่แหละพี่น้องแดงดีสีย่างเข้มเด้อแม่นี่เอา นี่ครับเอา นี่ <laughs> ครับผม ฝากเบอร์นะครับคุณพ่อ
099
099
845
845
7541
7541ครับผมพ่อ
ยายคิดสีบ้านหินตั้งตำบลแวงนาง
พ่อกิติหินตั้งแว้งนางเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่แหละครับ พ่อไม้จากโตมือนี่ไม้จากโตมือนี่ไม้จากโต มาตัวเดียวนี่บอกเอานี่ครับเป็นแม่สาวครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมนี่ครับ ครับผมเดี๋ยวขยับมาด้านนี้มาที่นี่ครับ แป๊บหนึ่งนะครับเด้อ มาเบิ้งอันนี้ครูแม่ลูก แม่ลูกแม่ท้องนี่เป็นลูกผูเนาะ เดี๋ยวนะครับเด้อ แม่ลูกแม่ท้องพี่น้องเอาให้เบิ้งโตลูกก่อนลูกนี่เป็นลูกช็อกโกแลตเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับลูกผู้อายุจักเดือนครับลูกเพิ่น อายุ6เดือนลูกช็อกโกแลต UNC 17/1ครับผมอายุ6เดือนแดงดีสีย่างเข้มเลยแหละพี่น้อง นี่นะครับเด้อเบิ้งโตลูกเพิ่นก่อน นี่แหละครับ นี่ครับย่างแดงย่างดีย่างเข้มเลยพี่น้อง แม่เพิ่นนี่เป็นท้องเนาะบัดที่นี่ ท้องกับพริกแดงนะครับ SK 581ได้4เดือนมานะพี่น้อง นี่เด้อครับผม นี่เด้อผู้ใดอยากจะได้ครับผมครูนี่ ครับผมอ้างไงครับผมบดดีๆจังซี่แหละท้องที่ใดครับ ท้องที่3ครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมพาเบิ้งรอบมุมฟังพี่ สิได้เบิ้งเห็นโตลูกขึ้นน้ำครับ นี่เด้อ นี่ครับแม่ลูกลูกผู้เด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับลูกช็อกโกแลต UNC 17/1ครับผมแม่ท้องได้3เดือนเนาะ4เดือนครับผม กับพริกแดงเด้อพี่น้องเด้อ SK 581ครับผมนี่ครับท้องได้4เดือนคู่นี้เขาเปิดราคาไว้หลายปานไหนครับ คู่นี้เปิดราคาไว้ที่ 49,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ครับแม่ลูกลูกผู้อันนี้ตัวท้องแล้วเนาะ รับประกันท้องพะนะพี่น้องอันนี้ตัวท้องแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อซื้อ2ได้3ครับผมนี่ครับเอาผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับเด้อคู่นี้มื้อนี้มีมาจากโตครับจะคู่เดียวนี่บ่เอาย้ำราคาอีกรอบนะครับ
49,000 บาท
49,000 บาทครับผมพี่น้อง ส่งฟรีทั่วอีสานครับผม นี่เด้อพี่น้องเด้อฮู้ฮู้เชียงเชียงครับผมเมืองโตลูกเพิ่นเบิ่งนะเอาพี่น้องนี่แหละแดงดีเม็ดสีบ่ต้องห่วงนะครับเด้อลูกช็อกโกแลตครับผม นี่ครับซื้อ2เอาไปได้3เด้อพี่น้องเด้อคู่นี้เพิ่นตรวจทองให้แล้วเรียบร้อย นี่ครับเอาฝากเบอร์นะครับ
092 ครับ
092
434
434
5192 ครับ
5192ครับผม
ขอบประสิทธิ์
ขอกพอสิทธิ์เด้อพี่น้องเด้อเอามันๆครับผม นี่ครับงัวงามครับผมพี่น้องกะนี่แหละคู่โคมแม่ลูกนี่ครับรับประกันทองให้เด้อพี่น้องเด้อครับผมสำหรับคู่นี้แม่อ้างไงครับผมพี่น้อง นี่ครับส่วนสูงแม่ก็สิเท่าไหร่ครับส่วนสูง145บวกได้เนาะลืมถามให้พี่น้องเมื่อกี้เอา
บาดนี้บาดเดียวแม่ดีเปเตอร์
นี่ครับ เอา มาฟังทางนี้บัดนี้พี่น้อง
ของพ่อเหลือ
ครับผม อันนี้เป็นจังไดครับบัดนี้
เปิดไว้ 47,500
47,500 บาทฟังราคาก่อนพี่น้อง นี่ครับเป็นไซส์ใดแบบใดครับนี่
แม่มันใกล้ออกลูกแล้ว
อันนี้เป็นแม่ทองเด้อพี่น้องเด้อครับผม นี่ครับ
สำหรับผู้เสียไปปะ เลี้ยงขุนเนี่ยขุนยังขายต้องตัวนี้
ครับผม อันนี้
นี่ไงเงา
ครับผมใหญ่ยาวนะครับเนาะ นี่ครับเป็นแม่ทองเด้อพี่น้องเด้อครับผมลำตัวใหญ่ยาว
พ่อที่ออกลูกแล้ว
ครับเอา นี่เด้อครับ
ลูกตัวแรกเขาเป็นตัวผู้
นี่ละ ครับผม
อันนี้ลูกตัวที่สองในท้องเนี่ย
ลูกที่สองขาทองอยู่เนาะ
ครับ
จักเดือนแล้วก็ครับ
มันประมาณ8 เดือนเดี๋ยวนี้เปลวใบอยู่ไปหาว่าเนียน
หาใบอยู่ใส่พอใดจำได้บ่
อะ
จำได้บ่ว่าพอใด
เขารอบตัวแรกเขาเสริมแบบดีมัตเตอร์ไว้
ครับผม นี่ครับเอา
เพราะว่าเจ้าของว่าเขามักสายนี้
ครับ ครับเอานี่เด้อครับเด้อ
สำหรับผู้จะเอาไปทำแม่พันธุ์นั่น
เอามือนี้ครับผมตัวนี้ยางใหญ่ยางสูงเด้อพี่น้องเด้อลำตัวยาวส่วนสูงประมาณเท่าใดกว่าครับ
ลงตัว คุณเอาด้วย
ประมาณเท่าใดครับอันนี้ร้อยประมาณร้อยเบียดเบียด150ได้บ่ครับผม ได้อยู่เนาะครับผม
150นี่เบาๆ
นี่ครับประมาณ150บวกอยู่ดอกพี่น้องเอานี่แหละครับ
เดี๋ยวหูเคียง
นี่ครับ นี่เอา
ลูกได้ไปได้
ตีตั้มไม่ให้เด้อพี่น้องเด้อจริงๆอาจจะสูงกว่านั้นอยู่ดอกเพิ่นว่านี่ทองได้
ถึงว่านั่นเนาะ
ทองใน8 เดือนแล้วพะนะพี่น้องเอาสำหรับแม่นี่เอานี่เด้อครับเด้อ
ใครแล้ว
ผู้ใดมักแบบนี้สายนี่ครับผม <laughs> เอาครับผม เอาราคาเนี่ย
ใครนมไม่เพิ่นเบิ่งนั่นนะห่างนมใครแล้วเพิ่น
ครับผมเอานี่ครับนมลังย่อยแล้วพี่น้องเอาครับผม
เนี่ย ว่าจะตรวจท้องรุ่นเนี่ย
ครับ อันนี้เปิดราคาไว้หลายปานใดครับ
47,500
17,500 บาทพี่น้องเอานี่เด้อครับ
ขายแบบเบาๆมือเนี่ย
เอาแม่ท้องได้8 เดือนแล้วพี่น้องเอานี่ครับพ่อนี่ใส่บิ๊บมาเตอร์เนาะครับผม
แม่น
นี่นะครับพอพันกับสายเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ
สำหรับพวกเรียกสายเนี่ยต้องตัวนี้
นี่ครับ นี่ครับ นี่ละเพิ่นไปหาใบโยสั่นจำใบบ่ได้เอาพี่น้องเอาครับผมเป็นลูกหลอดอยู่ดอกพี่น้องลูกสายสายเนื้อครับผม
ใหญ่บ่มีหมองไว้ ว่าไปมันน้ำเขาท่วม ง้อกุสุม ง้อกุสุมน้ำที่สวมบางนึง
ครับผม นี่ครับ
บ้านนี้ตัวนี้โอ้
เอาครับผมมาตัวนี้บัดที่นี่พี่น้องจากไส้ใหญ่มาเบิ้งไส้เบาๆบัดที่นี่ อันนี้
13,500
13,500 บาท เอานี่ครับ
ขายแบบเบาๆอันนี้มันเป็นง้อคอกเดียวกัน
เอานี่เด้อพี่น้องเด้อ ครับผมตัวนี้นะครับเนาะ13,500 บาทตัวนี้เครื่องอมเด้อพี่น้องส่วนสูงกับประมาณ125ได้เอาสำหรับแม่นี่เด้อ นี่แหละครับ
3,500
13,500พะนะนี่ครับเอาแม่นี่ครับ ครับผมมีตัวไหนมาเนี่ยครับมัน
อันนั้นเมื่อขายแล้ว
อ๋อมูนั้นขายไปแล้ว
บางขายแล้วเดี๋ยวอีนี่
เหลือตัว
เดี๋ยวแม่ลูกนี่เพิ่นต่ออยู่นี่
นี่แม่ลูก
บ่ต้องเกี่ยวไปเลย
ครับผม
เพิ่นต่ออยู่ไหนอะ
<laughs> เอานี่แม่ลูกเพิ่งกำลังคุยกันอยู่พะนะพี่น้อง เอาเดี๋ยวนะครับเด้อเพิ่งกำลังคุยกันอยู่เนาะเอานี่นะครับเด้อ
ลูกกับพ่อเลยละ เปิดไว้
เอา
35,000แม่ทับได้1 เดือน
ครับผมแม่ผสมได้แล้วเดือนหนึ่งครับผม นี่ครับ
35,000
ราคาเปิดไว้ 35,000 บาทพะนะพี่น้องเอาลูกนี่เป็นลูกพ่อใดครับนี่
ลูกบักซีไว้น่ะเนี่ย
ลูก CY ครับผมโตจักเดือนแล้วครับ
ถือว่า7-8 เดือนแล้วสิ
7-8 เดือน
พ่อแม่เริ่มในเดือนหนึ่งเหรอ
นี่ซื้อสองได้
สายเลือด
ซื้อสองได้รุ่น3นะครับเด้อครับผมเอานี่ครับ
2 รุ่น 3 เอาแบบมาตรฐานเนี่ย
เดี๋ยวครับ เดี๋ยว ครับผม
หางดีเนี่ย
เอานี่แหละครับพี่น้อง
นมบ่มีติงมีหยัง
เบื้องโตลูกเด้อครับเด้อครับผมแดงดีสีฝากเบอร์นะครับผม
เอาแบบมาตร เบอร์ฝากเบอร์กับ081
081
002
002
8939
8939 ครับ
ครับ
นี่ครับพี่น้องก็มีงัวให้เบื้องหลากหลายครับผมเด้อสำหรับคลิปนี้เบ้าลุดก็จะหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับผมติดตามกันต่อไปในคลิปข้างหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ